สวัสดีค่ะมัตซีมาแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะมัตซีก็นำเพลงเราเป็นคนไทยมาฝากนะคะ มาฟังเพลงเราเป็นคนไทยกันเลยค่ะ เราเป็นคนไทยพูดจาภาษาไทย อาศัยบนแผ่นดินไทย แต่งกายแบบไทย เราเป็นคนไทยทั้งกายและใจ เรารักพื้นแผ่นดินไทย บ้านเกิดเมืองนอนของเรา เรา เราเป็นคนไทยพูดจาภาษาไทย อาศัยบนแผ่นดินไทย แต่งกายแบบไทย เราเป็นคนไทยร่างกายและใจ เรารักพื้นแผ่นดินไทย บ้านเกิดเมืองนอนของเรา เพลงเราเป็นคนไทยนะคะ พี่น้องผู้กำกับก็สามารถนำไปให้ลูกเสือเนตรนารีได้แสดง บทบาทสมมุติประกอบได้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมัชซีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ